จากในบ่าวแอนก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นหลายๆเนาะ ที่มีความเมตตากรุณาหรือว่าเอ็นดูทางน้องปาจีนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเหลือครอบครัวทางน้องเพราะว่าครอบครัวน้องนี่ก็ ค่อนข้างจะ บ่มีอยู่มีกินบ่มีไร่มีนาเนาะจังไดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้บ่าวแอนหรือว่าให้ลูกให้หลานทุกๆคนที่ทางพระอาจารย์เพิ่นไปช่วยเหลือหั่นแหละเนาะเพิ่นช่วยเหลือไปแล้วก็ขอให้บุญคุณนี่ก็ คำสู้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุพันปีร้อยปีพุ่นละเด้อท่านพระอาจารย์สาธุเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอน Studio เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวแอนก็ได้เดินทางเข้ามาหาน้อง ปาจีนอีกตามเคยเนาะพี่น้องซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็เดินทางมาหาเพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็ไปบุญประสิทธิ์นี่แหละเพราะว่าบ่าวแอนก็มาแวะน้องเพิ่น มาเบ็ดน้องเพิ่นเนาะซึ่งมื้อนี้ก็มีภารกิจอีกตามเคยเนาะเพราะว่ามีพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินให้บ่าวแอนทำมาซื้อ ของอยู่ของกินเครื่องใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะพี่น้องเป็นพวก อ่ามาม่าบอไข่เกลือแป้งนัว
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ข้าวพร้อม ซึ่งมื้อนี้ก็มากับสาวใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็เลย ซื้อแต่พวกอุปกรณ์
แนวถืองาน
พวกมาม่าพวกแป้งนัวพวกไข่เนาะพี่น้องที่เรียกแล้วว่าบ่าวแอนน่ะ จะมาเอาข้าวอยู่โรงสีใกล้ๆเฮือนเพิ่นนี่ แต่ว่ามาหลายเพิ่นหายังบ่ได้ซีเนาะพี่น้องมื้อนี้ครับเพิ่นไปทิมพี
มื้ออื่น
มื้ออื่นเพิ่นซีก็เลยบ่าวแอนก็เลยได้สั่งเพิ่นแหละบ่าวแอนก็จะมอบเงินจำนวนนี้ให้แม่น้องปาจีนเนาะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทแหละมอบให้แม่น้องปาจีนเพราะว่ามื้ออื่นนี่บ่าวแอนมีเวียก ไปมอบข้าวอยู่พุ่นเพราะว่าเคสมันมีช่องเคสทางพระอาจารย์เพิ่น อ่าให้บ่าวแอนไปทำภารกิจนี่เนาะ
มันก็ได้บอกให้เจ้าของ
ก็เลยบอกเจ้าของโรงสีแหละ
เพิ่นมาซื้อให้
ซีให้เพิ่นเนาะบ่าวแอนก็จะไปจ่ายเงินให้หรือว่าเอาเงินส่วนนี้ให้แม่น้องปาจีนเพิ่นไปจ่ายให้เนาะเพื่อความอันแบบว่า เฮ็ดให้มันแบบว่า ขาวสะอาดเนาะพี่น้องเพื่อ คนเบิ่งหรือว่าเงินทางพระอาจารย์เพิ่นเบิ่งนี่เนาะเฮ็ดแบบว่าให้มันโปร่งใสว่าง่ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกๆว่าจะถือมาแต่ผมมันก็เลยมาบ่ได้เพราะว่าขี่รถคันเดียวกับสมัยพอเพิ่นมาซื้อ พวกไข่พวกอะไรอะไรเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็
เขาเขาก็บ่ได้ไกล
จะเข้าไปหาเพิ่นเนาะผู้และเข้าที่บ่แอนสั่งมันเป็นโรงสี
บ่ได้ไกลดอกคนละภาค
เพราะว่าแก่มาจากบ้านบ่แอนนี่ประมาณสี่สิบกิโลเนาะพี่น้องบ่แอนก็เลยคิดว่ามาเอาอยู่พี่ให้เพิ่นซะมาพัดว่าเพิ่นยังบ่ทันชี้เข้าเนาะ
ก็บ่ยากดอกเนาะ
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนเฮือนน้องปาจีนเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มากับสมัยสมัยเพิ่นเป็นอันมือกล้องนะพี่น้องมาเลย อ่าสบายดีน้องล่ะสบายดีไหมน้อง
สบายดี
ปาจีนเนาะ ก็ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเพิ่น เทื่อหนึ่งแล้วซึ่งมื้อนี้ก็เลยเข้ามาหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าบ่าวแอนได้รับภารกิจจากพระอาจารย์ให้มาซื้อของให้น้องเนาะบ่าวแอนก็ดีใจที่ได้มีส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนร่วมทางพระอาจารย์เพิ่นฝากเงินมาให้หั้นแหละเนาะ แล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ของไผบ่มีนะพี่น้องเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อทางพระอาจารย์เด้อเนาะนี่เด้เงินที่เพิ่นอันฝากมากันนะพี่น้องเนาะก็จะเป็นนี่ไข่แตะหนึ่งก็สิมีอันนี้แป้งนัวผงชูรสเนาะพี่น้องเกลือมีมีในแก๊สละสองร้อยพอดีเลยนี่นี่
แสนปลาย
น้ำปลานี่ขวดละเจ็ดพันอันนี้ก็ สามสิบ
สอง
สองก็รวมๆแล้วก็เบิดนี่ก็ สองแสน ห้าสิบเก้าพัน
ห้าสิบเก้าพัน
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จะมีเงินจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องที่สิมอบให้แม่น้องปลาจีนให้เพิ่นไปเอาเข้าเนาะ ที่แรกๆนะก็คือบ่าวแอนว่า จะแก้มาแต่บ้านบ่าวแอนแต่ว่ามันไกลพอบ่าวแอนก็มากับสมัยก็เลยให้สมัยถืออันนี้ บ่าวแอนคิดว่าเข้าอยู่ในนี่มันมีนะพี่น้องแต่มาแล้วมันก็ ถึกมือคนตายอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ซี
สั่งแล้วเนาะข้าวแม่นบ่สั่งแล้ว
แม่นแต่บ่าวแอนก็จะสั่งข้าวให้น้อง
ไว้ให้ มื้ออื่นเพิ่นมาส่งแม่นบ่
เพราะ แม่นมื้ออื่นเพิ่นมาส่งเพราะว่ามื้ออื่นนี่บ่าวแอนจะบ่ได้มาเพราะบ่าวแอนก็เลยจะไปทางบ้านอัน เมืองไซบุรีพร้อมไปอันฝาก คือว่าไปซื้อของให้น้องน้ำคิงก็เลยจะบ่ได้เข้ามา ก็เลยจะเอาเงินมอบให้เพิ่นแทนเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวก็สั่งแล้ว
ให้เพิ่นมายุ่งมาให้เนาะใกล้ๆกันบ่ได้ไกลดอก
เอ้แม่น แม่นเพราะว่าน้องปลาจีนก็ข้าวเพิ่นก็เบิดพอดีเนาะก็จะเอาเงินมอบให้ ก็ มื้ออื่นพอดีเพิ่นให้มาส่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกแสนหกสิบเนาะพี่น้องเงิน ปัจจุบันนี่พันบาทเนาะแต่ก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าพันหนึ่งในเจ็ดแสนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าคนใดแลกได้เจ็ดแสนแลกมาให้บ่าวแอนได้พี่น้อง
มันบ่ได้เจ็ดแสน
บ่าวแอนสิเอา อ่ะ นี่เด้อน้องล่ะ เงิน ค่าเข้า เพราะว่าอ้ายสั่งเข้าให้
เพิ่นมาส่งมื้ออื่น
เพิ่นมาส่งมื้ออื่นเพราะว่ามื้อฮื้อพูดอ้ายมาก็เลย ย่านเจ้าบ่มีข้าวกินอ้ายก็เลยเอาเงินให้เจ้า เพราะว่าที่แรกๆอ้ายว่าจะแก้มาแต่มันก็แก้บ่ได้อ้ายบ่มีรถใหญ่มีรถจักร มากับสมัยเพิ่น นี่แหละกันอ้ายชื่ออันนี้ให้เพิ่นสมัยมาซื้ออันนี้ ยัน เงินนี่ยันพระอาจารย์เพิ่นว่าบ่าวแอนเป็นหยังคือบ่คือข้าวให้น้องข้าวเพิ่นยังบ่ทันซีหรือว่ามื้ออื่นเพราะว่าบ่าวแอนบ่ได้มา
คนสีข้าวเพิ่นยากไปเวียก
แม่นคนสิข้าวยังไปเวียกเนาะ ฝากขอบคุณเพิ่นด้วยอีหล่ะ
ขอบคุณรู้ไหม
เออฝากขอบคุณเว้าหวานๆม่วนๆนะ
น่ะ
เว้าก็ได้
เว้าบ่เป็น
สอนน้องเว้าก็ได้บ่อย
อืม
อาสอนน้องว่าบ่แม่น
สอนน้องเว้าเอา
อืม
เจ้านะ
แต่น้องเว้านำหลัง
อ้าวยกมือขึ้น
เออ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่าให้อยากให้บ่าวแอนสอนน้อง
เออ
เว้าให้มันม่วนหวานเนาะ อ่าจากในบ่าวแอนก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระ อาจารย์เพิ่นหลายๆเนาะ
อาจารย์
ที่มีความเมตตากรุณาหรือว่าเอ็นดูทางน้องปาจีนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยเหลือครอบครัวทางน้องเพราะว่าครอบครัวน้องนี่ก็ ค่อนข้างจะ บ่มีอยู่มีกินบ่มีไร่มีนาเนาะจากนั้นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีเนาะ ให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้บ่าวแอนหรือว่าให้ลูกให้หลานทุกๆคนที่ทางพระอาจารย์เพิ่นไปซอยเรือหั่นแหละเนาะเพิ่นซอยเรือไปแล้วก็ขอให้บุญคุณนี่ก็ คำสู้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุพันปีร้อยปีพุ่นละเด้อท่านพระอาจารย์สาธุเนาะ บ่แม่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะพี่น้องก็พอถึกแน่ฟิตแน่แหละก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ กินข้าวกินน้ำกับยังมื้อนี้นะ
ยัง
ยัง อ่านี่ว่านี่กินได้ มาเลยเชื้อราน้องเพิ่นจะบ่อยากกินข้าวเป็นหยังคือบ่กินนะ
ไปนาป้า
เป็นหน้าป้า
โดย
ไปยังนะ
ไป ไป ไป
เกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวเป็นบ่
ไปลอง
ไปลองเบิ่ง
โดย
อืมๆเกี่ยวได้จักให้นี่นะ
ยังบ่ได้พ้อให้
ยังบ่ได้พอให้
โดย
อืมคิดว่าได้สี่ห้าให้แล้วบ่แม่นเนาะ ทางแม่คือบ่ได้ไปมื้อนี้ บ่ได้ไป
มุ้ยมุ้ยไฟจ้างมื้อนี้นะบ่เรียกว่า
บ่มีไผจ้างเพิ่นจ้างวันเท่าใดนี่
โดย แสนห้า
แสนห้า
โดย
อ๋อ
บางทีไปสองสามมื้อน่ะไปเฮือนนั่นที่วันนี้นะเฮือนมันซื้อข้าวนี่แหละไปหน้าเพิ่นนี่หน้าเพิ่นก็ได้ในบ่ลังกะซีแดง
ก็พอได้ใช้เนาะคันเฮาไปก็ได้
โดยพ่อได้ใช้
ถ้าว่าเพิ่นจ้างผู้มื้อ ถ้าว่าเพิ่นบ่จ้างนี่ก็บ่มีคือกันแหล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่มีเงินเพิ่นก็บ่จ้างคือกันเนาะเพิ่นก็เกี่ยวเอง
โดย
แต่ถ้าว่าได้ไปก็พอได้ใช้พอได้จ่าย ใช้ชีวิตประจำวันของเฮานี่แหละ
โดย
เพราะว่า ต้องมีค่าใช้จ่ายเสียค่าน้ำค่าในซอยเพิ่นพร้อมเนาะแต่ละเดือนคือทางแม่เพิ่นว่าวัดนี่แหละ
โดย
คือจะให้ทางครอบครัวทางน้อง ปาจีนนี่ ออกค่าน้ำค่าไฟพอเพิ่นออกไฟแล้วเนาะเพิ่นทาไฟเพิ่นทางสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ว่าทางน้องปาจีนนี่ ออก เป็นจำนวนที่เสียค่าไฟเนาะพี่น้อง ก็ประมาณห้าหกสิบพันบ่ออกค่าไฟแต่ละเดือนหรือกว่า
เดี๋ยวว่าสามเดือนก็เสียเทื่อหนึ่ง ก็แสนปลาย
อืมสามเดือนเสียเทื่อหนึ่ง
โดย
อืมก็ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ สามเดือนเสียเทื่อหนึ่ง
สามเดือนพุ่นแหละ
อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
สามแสน
แต่เรื่องที่ดินที่ดอนนี่กับเพิ่นสิขายแท้เนาะ
โดย
อืมคือบ้านนี่บ่แม่นก็ไปโยกเบิ่งแล้ว ทางนี้ประมาณสิบสองเมตร สิบสองเมตรทางนั้นประมาณสิบเอ็ดทางนั้นมันสิจอมเขาน้อยนึง
มันสิจอมเขา
แม่นมันสิจอมเขาทางนี้ทางนั้นทางนี้สิบสองเมตรทางนั้นสิบเอ็ดเมตร
จอมเขาบ่อนเจีย
ทางนั้นนะมันจากแหลมๆหน่อยหนึ่งก็ได้อยู่สิบเอ็ดกับสิบสองเมตร อันนี้ลดกันน้อยเดียวนะลดกันเมตรหนึ่งบ่เป็นหยังดอกแต่ทางยาวนี่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเมตร คือว่ายาวถ้าสมมุติว่าตั้งเฮือนตั้งซานนี่บ่แม่นก็จะต้องเป็นหน้าบ้านอยู่นี่นะเจ้าเนาะ ต้นหน้าเฮือนนี่จะเอาแต่ขาละขั้วนี่ครับคือลังแล้วก็จะมีลังบ้านไว้ปลูกผักอีกอันนี้ฮะ บ่แม่นไปเดินเบิ่งหมู่บ้านนี่หรือว่าย่างเบิ่งนั่นแหละ ขอไทยสับลาวลาวสับไทยพร้อมเนาะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นสิจอมเขาเขาทางเส้นล่ะ
บ่แดนเพิ่นนะหั่น มันมีลักแดนเก่าแบบนี้นะก็บ่ฮู้ว่ามื้อซื้ออีหลีเพิ่นสิยามออกบ่เม็ดหนึ่งหั้นนะก็ถ้าว่าถ้าเว้ากันไปหั้นแหละ อันนี้บ่แม่นโยกเบิ่งก็บ่ฮู้ว่ามันแบดแดนมันบ่ลักลักตัวนั้นนะ เพราะว่ายังก็บ่ฮู้เนาะ ก็มีนี่แหละที่สามสิบนี่แหละ เพิ่นขึ้นมาเองเพิ่นว่า
โดย
คือเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็สิมาจ่ายเงินพร้อม เพิ่นจะมาเบิ่งครอบครัวทางน้องปราจีนพร้อม
โดย
อยากมาเห็นกับตาพร้อมพะนะ
โดย
เพิ่นกับแบบว่าเพิ่นออกบุญออกพรรษา อันนี้ก็หาออกพรรษาเนาะสิ้นเดือนเพิ่นก็เลยจะขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังรวบรวมเงินนั่นแหละว่าง่ายก็คือทางพระอาจารย์เพิ่น เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำดอกเพิ่นก็ได้แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนั่นแหละ ซอยผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเก็บเงินกันเข้ามาเข้ามาสะสมไว้ คือว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็บ่มีเงินเพิ่นอยู่วัด คือ แบบครูบาบ้านเฮาแหละเพิ่นสิหาเงินไปทางก็นอกจากลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า นี่แหละเฮาลงวัดลงวาแต่ละมื้อเพิ่นก็เก็บเงินเก็บคำเก็บออมย้อนจากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
ดีใจอยู่บ่อีหล่ะ ที่เพิ่นอันมีความเมตตาเอ็นดูสงสารเจ้าดีใจบ่
ดีใจ โดย
ถ้าว่าได้ดินเป็นของตัวเองนี่ดีใจเลยเนาะ
โดย
ก็เพราะว่าน้องเพิ่นเนี่ยก็ยังบ่ได้มีดินเด้ ก็มีตั้งแต่อยู่อาศัยนำเพิ่นคือทางป้าเพิ่นก็ว่าเออ อยู่ซื่อๆก็ยังให้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นยังสิขายให้ลูกให้หลานบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่า อ่ะตกลงขาย ที่แรกๆว่าจะขายนี่น้อยหนึงเพราะนี่เพิ่นว่า ทีมงานบ่แอนเอาไปเบิ่งข้างนอกเพิ่นก็เลย ว่ากับน้องเพิ่นคนที่อยู่อเมริกาเพิ่นว่าเออขายให้ซะว่า ขนาดอยู่ซื่อๆก็ยังอยู่ก็เลยเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น เนาะพี่น้องเนาะ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่านี่แหละเพราะว่าจะมี ค่าเซ็นเอกสารทางในบ้าน ค่ากินน้ำกินในเพราะว่า จะเอามาเบิ่งแต่ละภายที่เฮา ดินต่อด้านก็จะมาเบิ่งซอยกัน เพื่อว่าบางทีขายไปแล้วโอ้ตัวนี้กินถึงดินข่อยเนาะแบบนี้ก็ต้องเอามาเบิ่งเออเห็นดีกันว่า นี่แหละแดนอยู่มันนี่ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จักนาทีเลยสมัย อยากได้สิบเอ็ดนาทีเนาะ น้องเพิ่นก็บ่แอนโทเพิ่นเข้ามาได้ไกลเติบบ่นะที่ไปเกี่ยวข้าวอะ
ไกล
ไกล
โดย
คือไวแท้ซะ
ขี่รถถีบ
ที่ละที
รถถีบ
โดย
แหน่รถถีบเจ้าซะ
อันขี่รถถีบกับอันอันนั้น
กับอายมาก รถถีบเพิ่นนั่นแหละ
เออ
บ่พรซื้อให้
อ่าไผขี่มากินนี่คือว่าเห็นหยังมา
อาย
เออๆๆรถถีบบ่พรซื้อให้นะพี่น้องทางพระอาจารย์ทางฝั่งไทยคือกันนั่นน่ะก็ได้ เพิ่นซื้อมาให้แต่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยขี่ไปโรงเรียนดอกเพิ่นว่าย้านมันเพ ขี่ไปแล้วหมู่ลิ้นหมู่ขึ้น เพิ่นก็เลยจอด ไว้ในเรือนก็ไปหั้นไปนี่แบบนี้แหละเพิ่นก็
ยังสิเปลี่ยนหมักบี้อยู่ได้หั่นน่ะ
มีแตกบ่
บี้มันแตกเปลี่ยนหมักบี้นี่ก็ห้าสิบพันพุ
ตีมันคุยบ่
ค่ะ ตีมันคุย
เออๆบีมันแตก
ไปเกี่ยวเขาก่อนสิมาเปลี่ยนให้
อืมๆ
เกี่ยวเขาอีกรอบสองก่อนห้าสิบพันไปถามแหละ
อืม
ถามบ่าวปานมาห้าสิบพัน
อืม ห้าสิบพันเนาะโอ้ อ่าเพื่อจะได้เงินห้าสิบพันมันเป็นของง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกับมดมือแหละ
อืมครึ่งมือพอแล้ว จะได้ห้าสิบพันบ่มือหนึ่งแสนห้า เป็นยังคือบ่กินข้าวมื้อนี้ฮะ
พาวไป
ข้าวไว้เกี่ยวข้าว อืม บ่แม่นเป็นน้ำอ้ายมานี่บ่จักอันนี้ฮะ อ้ายถามมื้อนี้กินข้าวแล้วปาจีนยังวะ ถามมื้อนี้กินข้าวแล้วยังหาก็เห็นกินวานนี่ถามกินข้าวแล้วบ่กินแล้ววะหาก็เห็นตอบว่ากินแล้วเมื่อวานนี่ แต่ก่อนบ่เคยเห็นน้องบ่ตอบว่ากิน วานนี้กินข้าวห่อส้มเพิ่นว่าอืม
แม่น
หึ
ที่เขาก็
อั่วบ่
แม่น
อืม
ไปเมื่อวานไปบุญเมื่อวานมา
ได้ใช้ได้ยังไปบุญวานนี่นะ
ตากฝน
อืม
เอามาพอดีฝนตกลิ้นเลย
อืมจังโมงมา
หกโมง
หกโมงแรง
โดย
ได้ยังมาฝากอ้ายไอ้โทรบอกว่าฝากซื้อของมาฝากอ้ายหน่อยเด้อ
บ่มี
บ่มีทำ
โดย
บ่มีเลย
อืมก็เดี๋ยวซื้อก็เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งใสมาฝากอ้าย
<laughs> อืม
เปื่อยไปแล้วเนาะ
บ่ได้ขาย
ซื้อกระแลมกับว่ามาฝากอายนะสิ
เออกระแลมใครเนี่ย
ซื้อกระแลม
มันหอมสิซื้อกระแลมน้ำแข็งใสก็โอเคอยู่ได้พี่น้อง เออ ซื้อกระแลมมาแล้วก็ใส่ธงไว้ในเฮือน
กินมันเปื่อย
อ้ายมายามเช้า เอาให้อ้ายบัดนี้
เด็ดแต่น้ำมัน
เอาหยอกน้องเพิ่นนะพี่น้อง เป็นจังได๋เรื่องพ่อเงียบเลยบ่
เงียบ
เงียบจ้อย
โดย
อืม เดือนหนึ่งเต็มๆแล้วได้พี่น้อง ที่ว่าติดต่อหาพ่อเพิ่นได้ แต่ว่าก็เงียบจ้อยเลย อันนี้ก็ได้จักสิเฮ็ดจังไดเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าบ่แอนนี่สรุปไป เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า บ่แอนเจ้าบ่ฮู้หยังเจ้าบ่ต้องสรุปก็จะบ่สรุปเนาะพี่น้องเนาะก็ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า ช้าหรือเร็วก็เท่านั้นแหละเดือนหนึ่ง เอฟ ซี ตัดสินกันว่าช้าบ่หรือว่าไวก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ทางง่ายก็บ่ได้แชทเลย
บ่
นายคิดว่าทางเพิ่นนี่อาจจะติดเกมนั่นแหละเพิ่นจึง เวลาที่อันน่ะไปเพิ่นจึง
เอาไหมค่ะเพิ่นนี่เบาแอนเลย
บ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เออแม่นขับบ่นี่ฮะ
กินเป็นอยู่บ่
เออเป็นอยู่แต่เสียที่แต่มันน้อย
หายากด้วยเนาะแม่ เออหายากนะ
แซ่บได้อาหารบ้านเฮาแม่งขับ
แม่นเลย
อ่าอยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นก็ขายคือกันได้ มันอยู่ในกกเข้าบ่นี่ฮะ
บ่ได้อยู่ในดงในป่าบ่
ในป่าเพกฮะบ่
บ่ป่าคนหมอกหน่อไม้นั่นเหมือนแหละ
เออแม่งคามบ่มีบ่เนาะ
บ่มี
แซ่บได้พี่น้องแต่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นกินบ่ได้มันแข็งอันนี้ฮะ
เออต้องคนมีแขว
เออเออบางคนเพิ่นก็บ่มักแนวแข็ง
คนแข็ง
บ่อยากเห็นเลยเนาะแมงครับเนาะ
แม่นแม่งขับแม่งคามหายากเด้
เออหายาก
ต้องฝากเพิ่นเพิ่นว่าบ่าวเอ็นเอาอันนี้มาแลกนี่แต่เพิ่นก็ เลยเอาอันนี้ให้เนาะสิ่งที่ตอบแทนนี่ เออแม่
โอ้ยจี
เออมัวจี้ขัวกินมันคักได้
เออ
เออ มาเฮานี่ก็หลายนาทีเติบแล้วเนาะสมัย บ่แอนก็ สิขอจบคลิปเลยเนาะ ก็จังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่มีความเมตตาหรือว่าเอ็นดูสงสารทางน้องปาจีนและเอ็นดูสงสารทางบ่แอนให้มาแอนมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น บ่แอนก็ดีใจเนาะที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกพอง่ายๆก็ได้นะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเด้อ ก็นี่แหละ ครับภารกิจมอบหมายให้เพิ่น คือภารกิจมื้อนี้ก็จะมีแต่ชื่อแต่อุปกรณ์เนาะที่แรกๆว่าจะมาเอาข้าวอยู่พี่ แต่ว่าข้าวอยู่พี่มันเบิดเนาะ ก็เลยให้เงินทางน้องปาจีนมอบเงินให้เพิ่นจำนวน หนึ่งพัน บาทเพราะว่าทางบ่าวแอนหาไป สั่งข้าวแล้ว
เพิ่นตีแล้วมื้ออื่นเพิ่นมาส่ง
แม่น มื้ออื่นเพิ่นมาส่งแต่ว่ามื้ออื่นบ่าวแอนพัดค่าภารกิจหรือว่าค่าเวียก
เขาก็บ่ได้ไกลดอกเนาะใกล้ๆนี่
ไปทางอื่นก็เลยเอาเงินให้น้องแทน แล้วก็ให้น้องไปอยู่เอาข้าวมื้ออื่นเนาะ
เออ
พอมื้อฮื้อทางบ่าวแอนอาจจะได้เข้ามาเพราะว่ายันบ่มีเข้ามาก็เลยเอาเงินให้เพิ่นมอบแล้วก็ เพิ่นก็เอาข้าวมาส่งทางน้องก็เอาเงินให้เพิ่นบัดนี้เนาะ หนึ่งพัน บาท หกแสนหกสิบ เนาะพี่น้อง ทีแรกๆบ่าวแอนไล่ว่า หกแสนหกสิบห้า แต่นี่มันบ่ฮอดเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นว่า เจ็ดแสน ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าคนใดได้แค่ เจ็ดแสน ก็ บ่าวแอนจะเอาเงินให้ไปแลกเงินบ่าวแอนนี่ทำได้ เจ็ดแสน เนาะ ก็บ่มีหยังหลายเลยเด้อน้องหลาเด้อมื้อนี้ก็มีแต่เอาของมามอบให้เจ้าของใส่ของซอย บางทีเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็จะเอาข้าวมาฝากพร้อมเพิ่นว่า อุปกรณ์การใช้ เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นว่าก็มีลายอยู่อยู่วัดเพิ่นเอามา โอโปรโมทนาหั่นแหละเนาะ พี่น้องจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วบ่าวแอนก็เว้าบ่ค่อยเป็นไปแล้วก็ขอจบคลิปคลิปหน้าคลิปในจังพ้อกับบ่าวแอนและก็น้องปากินและก็ สาวใหม่นำเนาะพี่น้องก็ฝากติดตามสาวใหม่นำเด้อคนติดตามเพิ่นกำลังฮอด หนึ่งร้อยคน <laughs> อ่ะคลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันเด้อสบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
ดีสบายดี